สัตบงกฎ มีท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยครับให้การสนับสนุนพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์ครับมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ ควบคุมคุณภาพไว้ใจได้เลยครับ นักชกในดวงใจครับคมปตักออัจฉริยะ เพื่อนร่วมค่ายครับ70 ครั้งชนะ60แล้วก็แพ้10 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับปานเพชรอปิติศักดิ์ครับนายสอนรามศรีรัตนพันธ์นะครับนักชกดังของจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าคณะครับนายอุทัยศรีรัตนพันธ์ครับมีเสี่ยเอ็กร้อยเอ็ดเป็นผู้จัดการแล้วก็มีพี่เจี๊ยบรามอินทราครับให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์สั่งปราบนะครับนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยโกอินเตอร์ครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9 70 ครั้งชนะ55แพ้14แล้วก็เสมอ1ครั้งครับ
ดีเลยครับใน3ไฟหลังของฝ่ายแดงนะครับเพชรวันชัยรายนี้แพ้เพียรพัฒน์ มาชนะสถานฟ้านะครับครั้งล่าสุดก็แพ้เจนเชิงพุ่มพันม่วงในยกที่5น้ำเงินปานเพชรรายนี้แพ้เด่นภูไทยยก3ชนะสกุลชัยปบวรเดชแล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับชนะบิ๊กวันนะครับมวยเด็ด789ครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับดูว่าคู่ขี้สูสีเลย เพชรวันชัยนี่รูปร่างโตเร็วนะครับปล่อยเวทขึ้นมาในพิกัด132ปอนด์อาวุธมวยนี่ดูจะหลากหลายนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าแล้วก็มีศอกอันตราย วงในเหนียวแน่นก็ต้องปานเพชรแหละครับเดินขยับเข้าหารูปร่างช่วงชกดูจะเสียเปรียบครับ
นี่แหละครับเริ่มยกหนึ่ง คู่3วันนี้นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรวันชัยน้ำเงินปานเพชร แม่ชื่อปานเพชรนี่ไม่เก่งไม่ได้นะปานเพชรในอดีตมีตั้ง2คนนะ ไปปานเพชรนะเล็กๆของทิศแฝดนี่สิทธิพระพรหมคนหนึ่งแล้วก็ปานเพชรตัวใหญ่คน130กว่านะครับ
ครับ เดี๋ยวต้องดู วันนี้คู่รองครับหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นำเอาของดีมาให้ดูเลยแล้วครับ เพชรวันชัยกับปานเพชรฝ่ายแดงนี่จอมฝีมือครับ น้ำเงินจอมบูจอมบูขอกำปั้นเลยขอกำปั้น มา เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับ
คู่นี้เชื่อว่าใครจะแพ้หรือชนะนะครับต้องวัดกันปลายๆนะครับ อยู่ที่การยืนระยะของทั้งคู่นะครับ ปานเพชรนั้นในเหนียวนึบจะปล้ำได้หรือเปล่าอ้าวโดนกระจับนะครับก็ขอโทษขอโพยกันนะครับไม่ได้ตั้งใจแล้วครับ แต่นวมกันน้ำใจนักกีฬานะครับ ขยับเข้าหาเหมือนเดิมปานเพชรเสียช่วงชกนะครับ ดูว่าเพชรวันชัยนี่นะครับสูงยาวอาศัยฝีมือ มีหมัดมีศอกอันตรายนะครับคู่นี้แพ้ชนะนี่อยู่ที่ใครยืนระยะได้ดีกว่ากันจริงๆนะครับเพราะว่าต้นๆนี่ยังไม่รีบร้อนดูเชิงกันไปก่อน พักกันสักครู่
วันอาทิตย์นี้แล้วครับ16 ตุลาคมที่สนามมวยฐานทัพเรือสงขลานะครับอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาพี่บอยสงขลาจัดเอาไว้ครับคู่รองครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีครับเจอกับกฤษทองสพงษ์อมรครับแล้วก็คู่เอกพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธเจอกับเพชรแสนเก่งบอยสงขลาครับวันอาทิตย์ที่16 ตุลาคมนี้ครับศึกดาวรุ่ง789ไทเกอร์นะครับที่สนามมวยฐานทัพเรือสงขลา แล้วก็ถัดไปอีกหนึ่งรายการครับโอ้ยนี่ครับรายการใหญ่ตรงกับวันศุกร์ที่21 ตุลาคมครับศึกสยามไฟท์ต้นกล้า muaythai บวกดาวรุ่งเมืองจะนะมหากุศลนะครับที่สนามมวยเมืองจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ โอ้โหเรียกว่าพลาดไม่ได้เลยครับคู่มวยนี่แน่นเอียด คู่เอกครับ เพชรทักษิณชออั้นฟาร์มนะครับเจอกับฟ้ามงคลราชสิงห์47นะครับนี่ครับเป็นรายการนัดดีอีกหนึ่งรายการครับวันศุกร์ที่21 ตุลาคมนี้ครับที่สนามมวยเมืองจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานี่ครับพี่ฉิวสบายย้อยฝากมา2รายการดีที่จังหวัดสงขลาครับ
ครับแล้วก็มีฝาก
อุ้ย
อ้าว
เอาละครับโดนไปแล้วครับ
อ้าว อ้าวยังไม่ทันฝากเลยไปแล้วนี่ลงนับก่อนเลยโดนไปแล้วอ่ะโดนนับไปก่อนโอ้ยอะไรอะไรก็เกิดได้นะครับโป้งปังโป้งปังนี่ เรื่องของศิลปะแม่ไม้ muaythai นี่อ้าวอาลี
ครับดูว่ากำลังจะเร่งเกมแล้วนะครับตอนนี้ขยับเข้าหาเลยโอ้เพชรวันชัยสูงยาวนะครับแต่ว่าออกแม่นเหลือเกินโอ้ปานเพชรนี่โดนเข้าไปก็ โดนนับ8ไปแล้วเชื่อว่าต้องลงทุนต้องเบียดให้เร็วขึ้นศอกนี่อันตรายจริงๆนะครับโอ้เพชรวันชัยนี่นะครับสับเข้าไปดูจังหวะการขวางไอ้ไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ
นี่แหละครับทุกยูมวยมันวันศุกร์นะครับก็ประธานบริษัทพิกดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับเสี่ยเนาคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นะครับหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยต่างๆนี่ไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวแล้วก็คุณปิยรัตน์นะครับในเรื่องมวยสากลนี่แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับนี่หลายๆท่านเลยทีเดียวนี่ประธานที่ปรึกษาของบริษัทพิกดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับก็เสี่ยแบนนะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ด้วยนะครับแล้วก็ผู้ที่ให้การสนับสนุนตลอดเลยทีเดียวแล้วก็ในเรื่องของมวยเนี่ยอยู่ในหัวใจนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีคุณธรรมมากๆเลยต้องขอบคุณนะครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ด้วยครับ
ครับนี่ครับถือว่าท่านที่มีแต่ให้ของวงการจริงๆครับท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์แต่ว่าตอนนี้บนเวทีมีแต่ให้เหมือนกันครับตอนนี้โอ้โหดูครับไฟแดงเจ้าเพชรวันชัยได้นับไปแล้วครับแต่ว่าตัวเองแตกเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูฟื้นแล้วด้วยครับปานเพชรน้ำเงินจอมบู เดี๋ยวต้องดูครับหากระตุก
ทีมงานนี่บอกให้เดินเบียดให้เร็วนะครับโอ้โดนย่อไปอีกแล้วนะครับแม่นจริงๆโอ้โดนบวกศอกทีเดียวเรียบร้อยนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับ
อ้าว
โอ้โหมาเร็วมาแรงโอ้ สุดๆเลยนะครับ วันนี้นะครับโอ้โหรวดเร็วมากๆเลยแค่โอ้ยยก ต้นยก2นี้ฝ่ายแดงนะครับต้นยก3นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรวันชัยนะครับวอสังประภัยเรียบร้อยเลยซัดเอาปานเพชรนะครับลงเคเก้ไปเลยอ่ะมานี่แหละครับ เอาคลาสเหนือชั้นว่างั้นเถอะวันนี้ดูมาดดิเพชรวันชัยวอสังประภัยเอาดูภาพช้าอีกทีหนึ่งเข้ามาปานเพชรนะครับนี่โดนโอ้ลูกนี้โอ้โห ทีเดียวเลยนะครับปักไปเอาดูปังปังนี่เลยครับโอ้โหปักศอกทีเดียวเลยอ่ะ โอ้นี่แหละศิลปะแม่ไม้มวยตะปังเข้าไปนี่แหละครับต่างชาตินี่กลัวลูกนี้นะของไทยเราเนี่ย กลัวลูกนี้ล้วนๆเลยโอ้โห